คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม ล่าสุดมีภาพหลุดการจดสิทธิบัตรของ All New Honda Civic 2021 ที่พร้อมจะเผยโฉมให้ชมกันเร็วๆนี้ All New Honda Civic โฉมใหม่นี้จะมาในเจเนอเรชันที่ 11 ซึ่งเป็นรถคอมแพคคาร์โมเดลยอดนิยมในอเมริการวมถึงไทย และมีข้อมูลรายงานว่ารถคันนี้จะเผยโฉมจริงในกลางปี 2021 อย่างแน่นอน โดยตัวรถโฉมใหม่นี้จะมาพร้อมกับการออกแบบกระจังหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยวเข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ไฟท้ายแบบ LED ลากยาวเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง กันชนหลังออกแบบใหม่ ตัดคิ้วตกแต่งออกเสริมด้วยกรอบหน้าต่างโครเมียม เพิ่มความหรูหรา ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นจะออกแบบด้วยความหรูหราแนวสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากกว่าเดิม อย่างไรก็ตามเราจะได้เห็นโฉมรถคันนี้ในกลางปี 2021 อย่างแน่นอนครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันที หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ